สวัสดีค่ะ Realme สิบ Pro Series จอโค้งใหญ่ เปิดโลกทัศน์ใหม่เหนือระดับนะคะ กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะคะ ภาพสว่างคมชัดนะคะ จุดเด่นของตัวกล้องนะคะ จะได้กล้องอ่าหนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเก็บแสงได้ดีโฟกัสไวนะคะ แล้วก็ข้อดีของมันเนาะ ได้ภาพที่ต้องการอย่างอ่ารวดเร็วและสว่างคมชัดนะคะ เพราะภาพไม่แตกนะคะ ไม่เสียรายละเอียดนะคะ ประโยชน์ของมันเนาะ ภาพคมชัดทุกสถานการณ์ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ภาพแล้วอ่าความสว่างใช้งานได้หลากหลายเนาะอ่าการเข้ากล้องของตัวโหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านนะคะ ก็คือง่ายๆเลย ลูกค้าเข้ามาที่ตัวกล้องนะคะ อันดับแรกเนาะ แล้วก็ลูกค้าแค่มาที่กล้อง ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ตรงนี้ได้เลยนะคะจ้ะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นโหมด street นะคะเวลาเราถ่าย
ครับเหมือนกัน
โหมด street นะคะ สามจุดศูนย์ นะคะ ฟิลเตอร์ใหม่หลากหลายถึง สิบห้า รูปแบบเลยอ่าถ่ายภาพได้ง่ายๆเพียงอ่าอ่านิ้วเดียวเนาะอ่าข้อดีของตัวกล้องนะคะอ่าถ่ายภาพง่ายๆเพียงนิ้วเดียวด้วยอ่า คลิกซูมเนาะอ่าเพิ่มความสวยงามสร้างสรรค์ให้ภาพถ่ายนะคะ แล้วก็ตัวประโยชน์ของตัวกล้องนะคะ ถ่ายภาพได้สนุกปรับแต่งอ่ามีฟิลเตอร์ได้หลากหลายมากถึง สิบห้า รูปแบบเลยอ่าการที่ลูกค้าจะเข้าโหมด street นะคะ ลูกค้าเข้ามาที่ตัวกล้องเหมือนเดิมเลยนะคะ
อันนี้จะมีท่อไอห้าฟิล์มครับ
ลูกค้า มาที่ตัวโหมดท้องถนนนะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็ตัวฟิลเตอร์
ก็โอเคอยู่ครับลูกเล่นก็เหมือน Android ทั่วไปเลย
นี่ค่ะ มีได้ถึง สิบห้า รูปแบบเลย ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว Super Group นะคะ Portrait นะคะ ถ่ายภาพหมู่โฟกัสชัดทุกใบหน้านะคะ ข้อดีของตัวการถ่ายภาพเนาะ ก็คือได้กลุ่มที่คมชัดทุกใบหน้าไม่เบลอนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของตัวประโยชน์ของอ่าของตัวกล้องนะคะ ก็คือหมดปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนเมื่อมาคนเดียวเนาะไม่ต้องถ่ายซ้ำ
อันนี้ลูกค้าตรวจสอบตัวเครื่องได้เลยครับว่ามีรอยอะไรไหม
หลายรอบเนาะก็คือเข้าไปที่โหมดนะคะ
เชิญหมายเลขบีเจ็ดสี่ ที่ช่องบริการ
โหมดภาพบุคคล
ห้าค่ะ
เข้าไปที่กล้องนะคะ โหมดภาพบุคคล
มีกล่องให้
นี่ค่ะ จะเป็นตัวโหมดภาพบุคคล
อันนี้มีฟิล์มเรียบร้อยแล้วครับแต่เป็นฟิล์มเป็นฟิล์มกันรอยธรรมดาครับแต่ไม่ใช่ฟิล์ม
นี่เลย นะคะ แล้วก็ One Tap Mode นะคะ
ในกล่องก็จะมี อะแดปเตอร์ใส่
ครอปภาพเนาะ ไม่ต้องห่วงอ่าเรื่องอันนี้เลย ไม่ต้องครอปภาพให้เสียเวลาเลยถ่ายภาพเสร็จ
ไม่มีครับแต่ก็จะมีเคสให้
เลือกใช้ภาพมุมมองต่างๆได้ตามที่ต้องการเลย หมดกังวลบุคคลติดในรูปภาพเนาะก็คือเข้าไปที่ตัวกล้องโหมดร้อยเป็นล้าน
ถ้ามีหูฟังเอ็ม เจ็ด สามจุดห้า ก็ใช้ได้ครับหรือเป็น Type C ก็ใช้ได้เหมือนกัน เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยครับ
นะคะ แล้วก็แตะไปที่มุมขวาบน อ่า ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทดลองเล่นได้เลยนะคะ อย่างน้อยสองคนยืนห่างกันเปิด
เชิญหมายเลขบีเจ็ดห้า